ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผมทุกคนทองเบสทับถนนครับผมพี่น้องนี่นะครับผมพี่น้องเป็นวันเข้าพรรษาวันแรกพ่อเบสกับแม่นุ่นของเฮาก็สิเริ่มมีงานคอนเสิร์ตหมอลำและกลองยาวนะครับผมเข้ามารัวๆแล้วนะครับผม
มื้อน้อง นะครับ ทั้ง มื้อนี้พ่อเบสกับแม่นุ่นนะครับผมก็สิได้เดินทางไปทำงานแล้วเด้อน้องเพลงพิณก็อยู่บ้านเด้อจ้าเด้อ
เนื่องจาก
พ่อเบสกับแม่นุ่นนะครับผมงานยาวที่ละพี่น้องนี่เฮาสิไป4-5มื้อจังสิได้เข้าบ้านนะครับช่วงนี้งานเฮาก็สิหลายเข้าหลายเข้านะครับทุกคนแม่นุ่นของเฮานะครับผมก็กำลังให้นมน้องเพลงพิณนะครับผมก่อนสิเดินทางนะครับนี่หยอกน้องเพลงพิณก่อนไปงานก่อนนะจักบาทเบิ่งก่อนนะเพลงพิณพ่อกับแม่จะเดินทางแล้วนะคะไว้เจอกันนะครับงานนะครับผมทุกคนแม่นุ่นของเฮาก็ซ่องแล้วซ่องอีกนะครับผมเพราะว่าคิดฮอดลูกสาวนะครับผมเบิ่งก่อนสิไปครับผมยังส่องอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ยังส่องอยู่เพราะว่าคิดถึงมากๆนะครับกับย่าสวยรอนะครับน้องเพลงพิณนะครับผมตอนนี้ก็ถอยรถออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสิเดินทางไปงานนะครับผมวันนี้เราก็ได้รับข่าวดีอีกเป็น2ต่อเลยนะครับทุกคนเราจะไปหาน้องพายแก้วนะครับผมเพลงพิณโอ้ยเพลงพิณเอ้ยเป็นตาสั่งแท้เนาะลูกสาวเอ้ยผมเบิ่งเนี่ยบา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 ยเพลงพิณอ้าวไปไหนกันหมดละบาดนี้ว่าซั่นโอ้ยภาษีภาษาเนาะเดี๋ยวพ่อกับแม่ไปหาตังค์ซื้อหนมก่อนนะครับของเขาก็เตรียมพร้อม
ไป งวด ผม ตอนนี้ นี้ ก่อนสิไป นี่ อยู่กับ ครับผม วันนี้เรา เนาะ แม่นุ่น
accessory นะครับผมก็ได้เบาะนอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นงานถี่มากนะครับผมงานเมนูของเขาก็สิยามแลงงานท่องเบียกับกองยาวยามเช้านะครับผมเขี่ยวมากับมืดฟ้ามัวดินมาแล้วนะครับผมพี่น้องโอ้ยวาบมาโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับผมวันนี้เราก็ได้รับข่าวดีนะครับทองมาดผ้าแฟนเพิ่นมาคลอดแล้วนะครับน้องพายแก้วของพ่อไม้กับแม่เดือนนะครับผมได้คลอดออกแล้วนะครับผมตาดูโลกแล้วนะครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับหลังจากมาเยี่ยมน้องแล้วนะครับผมเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปมันนะทางเฮาก็สิมีอเมซอนนะครับผมพร้อมกับของเรานะครับผมพี่โอเร่นะครับจากอุบลมาฮอดปตท.พยัคฆภูมินะครับผมก็มีพี่
ผม มาได้ ที่ อาจารย์ ผม ลืม ขอแสดง มันเดิน คนละครับ ครับ
FC มาต้อนรับถ่ายรูปกับแม่นุ่นของเฮานะครับผมโอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมที่ยังบ่ลืมนุ่นและกระท้องเบสครับจะแสดงที่โคกสะตำบลโคกสะอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาของเฮานั่นเองนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดห้องแล้วนะครับผมมาที่พักรีสอร์ทนะครับผมแถวๆงานนะครับแม่นุ่นของเฮาก็แต่งตรงแต่งตัวแล้วไปที่เรียบร้อยเฮาก็ขี่รถมางานบ่ไกลกันครับผมพี่น้องมื้อนี้แค่2กิโลเองนะครับผมโอ้ยสุดแม่นุ่นของเราสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับฮอดหลังหงหลังฮ้านแล้วนะครับทุกคนแม่นุ่นของเฮาก็เตรียมสิไหว้อ้อย่อคู่นะครับบาดนี้ผลกำลังเกียหาทั้งแป้งนะครับผมแล้วก็เตรียมไหว้อ้อย่อคู่นะครับผมดูนะครับคืนนี้ครับของเฮานะครับผมวันนี้มารับเชิญนะครับผม1ชั่วโมงนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันกับทองเบียดนะครับผมรับเชิญ1ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผม
ไปลง นี้เรา อัน มา พี่น้อง
น้องนพิดาพรสายรักสวัสดีค่ะ ขออนุญาตส่งมอบในส่วนงานประลำในรอบนี้ค่ะน้องนุ่นธิดาพรสายรักค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราพี่น้องมามันรักลงกับพี่น้องอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะธิดาพรพรแฟนลงจากใจพี่น้องโดยผลงานก่อนรับแน่นอนค่ะ มาเต้นอาหารมาเพียงประเภทอะไรอ่ะ ธิดาพรสายรักนางลำเสียงดีใจยิ่งได้มาลำให้แฟนเห็นบนเวทีแห่งนี้เป็นที่เพ่งเหนื่อยไม่เป็นเมื่อได้เห็นแฟนเฮฮาจะร้องลำให้พี่น้องสนุก แฟนอย่าลุกละงานก่อนเลยนะ หมอลำจนมาเลิกตามเวลาเอาสุรามาดื่มให้คืนเพลงดื่มแล้วได้ให้สนุกทุกขั้นตอนหากว่ามาตอนเกี่ยวกันให้มันเจง บนเวทีนักดนตรีบรรเลงเสียงกลองและได้ตามมาเวียนกันอยู่เฉยๆไม่สนุกทุกคะแนนเที่ยวใจไม่เฮฮาพาสุขสันต์แดนเซอร์อย่างแรงได้แข่งกัน หมอแกจันหันและเจ้าภาพที่จริงหมอลำเสียงสไลตาโนมอละดกล้วนล้วนล้วนก็ถือท่านส่งเสริมลำแรกเริ่มโบราณโนเป็นฝรั่งอย่าได้พากันลอยตาแล้วพอดี น้องอีสานนี่มาลำมีคุณค่ามาแนวไหนเป็นพ่อนาที่ทาพ่อน้องเนี่ยเด้อ ถ้าจะเจอก็อย่ามันเอิญห่างไกลที่ดาพรไม่เป็นสิ่งเงียบสมอง พบที่ไหนทักทายได้ลอยลอยพอถือเป็นพี่เป็นน้องอย่ามอง ติดต่องานที่ดาพรมาร้องกล่อม ยินดีพร้อมจะมาลำไม่กันเพลินเชิญที่ไม่จังหวัดอำนาจเจริญนำบ่เดินจากน้องอำเภอเมือง บ้านเลขที่11จำเด้อเจ้าแต่ผู้ที่เก้าบอกให้เจ้าได้เท่านี้ ถ้าจะไปจำเอาเด้
โอ้ ม่วนจับใจนะครับผมพี่น้อง หลังจากแม่นุ่นขึ้นเวทีนะครับ ทองเบสก็ได้แนวกงแนวกินมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม